ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่กรภัทรตลาดติดลบ ยี่สิบห้า จุดค่ะ แล้วก็ประมูลก็ยังคงไม่จบด้วย มีอย่างนี้มองสัปดาห์หน้ายังไงคะ
ครับก็จริงๆก็เราคงรอเรื่องประมูล สี่จี นะครับ ก็ถ้าเกิดมีบทสรุปนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเห็นความชัดเจนของตัวทิศทางตลาดมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคงต้องลุ้นเรื่องตัวราคาน้ำมันนะครับให้มีภาพของการนิ่งหรือว่าฟื้นตัวขึ้นมาเล็กๆนะครับเพราะว่าหุ้นในกลุ่ม
อืม ค่ะ
Energy วันนี้เห็นเลยว่ากระโดดลงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ
อืม
ตัวที่ถ่วงตลาดเยอะๆเนี่ยเป็นตัวปตท.นะวันนี้ลงไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ตัวราคาปิดเนี่ยเราเห็นเลยว่า โดดลงนะครับจาก สองสองแปด ลงไป สองสองห้า นะครับ
อืม
เป็นราคาโลของวันด้วยก็สะท้อนว่า
ค่ะ
สอง sector หลักนะครับยังคงกดดัน sentiment การลงทุนนะครับทำให้ตัวหุ้นใน sector อื่นๆนะครับได้รับผลกระทบเชิงลบไปด้วยนะครับพื้นฐานจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็ตามนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรามาดูนะครับสถานการณ์ล่าสุดเองเนี่ย ราคาน้ำมันนะครับ เบรนท์นะครับที่จริงมีสัญญาณการฟื้นตัวนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสามนะครับ
ค่ะ อืม
บริเวณสามสิบหก เหรียญต่อดอลลาร์เนี่ย sideway up ขึ้นมาบริเวณ สามสิบหกจุดหกหนึ่ง เหรียญแล้ว
ค่ะ
ปัจจุบัน ก็ ถ้าสามารถยืนระยะได้นะครับ
อืม
<coughs> จนถึง ค่ำคืนนี้นะครับแล้วปิด <coughs> ขออภัยครับ
ค่ะ
จนถึงค่ำคืนนี้แล้วปิดในแดนบวกได้เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นภาพบวกทำให้ตัวหุ้น Energy สัปดาห์หน้าจะ rebound ขึ้นมาช่วยพยุงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องรอดูตัว การประมูล สี่จี นะครับว่าสุดท้ายแล้วจะจบที่ตรงไหนนะครับที่ราคาเท่าไหร่นะครับ
อืม
ผมคิดว่าจริงๆตลาดโดยรวมเนี่ยนะครับก็คงรอความชัดเจนสองประเด็นนี้นะครับถ้าเกิดมันชัดเจนขึ้นมาเนี่ยตลาดก็น่าจะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนตัวประเด็นอื่นไม่มีอะไรนะครับจริงๆแล้วยังคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับจนถึงช่วง วันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ยนะครับเรายังคงน่าจะเห็นแรงซื้อของเงิน
ค่ะ
แอล ที เอฟ เข้ามาเร่งตัวอยู่นะครับผม
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นไปในตลาดจะเริ่มซึมๆแล้วเพราะว่าเป็นช่วงหยุดยาวนะครับเป็นช่วงคริสต์มาสอีฟนะครับ
ค่ะ
ธุรกรรมก็จะเริ่มบางลงนะครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นตลาดสัปดาห์หน้าเองเนี่ยมันจะมีแนวต้านของการฟื้นตัวนะครับ ถ้า rebound ขึ้นมาอีกก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ นะครับกับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ
ค่ะ
จุดนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ ค่ะพี่กรภัทรคะ
ครับ
ค่ะ แล้วสำหรับหุ้นเมื่อที่แนะนำต่อเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าค่ะ ก็ยังเห็นว่า
เอ่อ
บีเอ็ม ซี แอล กับ บี ซี แอล ก็ยังคงขึ้นอืม
บีเอ็ม ซี แอล บี ซีแอล เนี่ยก็จริงๆก็ ก็เห็นภาพที่คิดไว้นะครับเพราะว่าเราแนะนำให้ซื้อตั้งแต่ช่วงเช้า
อืม
นะครับแล้วก็คนเล่นรอบเนี่ยให้ขายที่ราคาปิดถ้าเรามาดูออเดอร์เองก็เห็นว่าตัว
ค่ะ
บี เอ็ม ซี แอล เนี่ยนะครับมีออเดอร์ปิดประมาณ
อืม
สี่ร้อยสิบ หุ้นนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆก็คงเป็นตัวเงิน เอ่อ เอ เอส ไอ ที่เราคาดหมายไว้นั่นแหละนะครับที่เข้ามานะครับ
ค่ะ
ก็คนเล่นรอบคงจบไปแล้วนะครับส่วนคนที่ถือนั่นหมายความว่าคุณรอ การควบรวมระหว่าง บี เอ็ม ซี แอล กับ บี ซี แอล เป็น บี เอ็ม ที่เข้าเทรดใหม่วันที่ห้านะครับ
ค่ะ
ตอนนี้หมายความว่าคุณถือหุ้นตัวนี้ข้ามข้ามปีแล้วนะครับ เป็นคนแรกที่ตัดสินใจถือข้ามปีนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็ก็คงต้องรอนะครับว่าการเข้ามาของ บี เอ็ม จะ outperform แค่ไหน
ค่ะ
สองตัวนี้ต้องบอกว่าในเชิงพื้นฐานถือว่าค่อนข้างดีนะครับ มี potential growth นะครับ แล้วก็การรวบควบรวมเนี่ยทำให้ตัวฐานทุนนะครับแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะได้งานภาครัฐนะครับ เรื่องของตัวการร่วมทุนภาครัฐเอกชนก็มีค่อนข้างสูงนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงพื้นฐานเองเราไม่ได้เข้าเรทก็อาจจะไม่มีมูลค่าเป้าหมายอาจจะต้องรอดูนิดหนึ่งครับ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ก็สำหรับ
แต่ว่าคน
อือฮึ
คนเล่นรอบเองเนี่ยทั้ง บี เอ็ม ซี แอล บี ซี แอล คง happy กันนะครับวันนี้
ค่ะ
ในส่วนของตัวหุ้นเอาละนะครับ สัปดาห์หน้าเรามองยังไงดีนะครับ
ค่ะ
ยังคงชอบรับเหมานะครับเอาขออภัยนะครับ
รับเหมา
ยังคงตัว property นะครับ ก็จะเป็น Land and House นะครับ
อ่า ค่ะ
ครับ วันนี้ปิดที่ เก้า บาท ปิดโดดขึ้นมานะครับ
อือฮึ
ก็ดูแนวต้านที่บริเวณเก้าบาทสิบห้าก่อนนะครับ
ค่ะ
ผ่านได้ดูที่
อือฮึ
เก้าบาทสี่สิบ นะครับ
อือฮึ
แนวรับอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ
ครับ อีกตัวหนึ่งที่ภาพก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็ยังเป็นเอราวัณนะครับ
เอราวัณ
วันนี้ลงไปพักที่เส้นค่าเฉลี่ย ห้า วันแล้วก็ดีดขึ้นมาครับ สี่บาทยี่สิบหก ก็ลุ้นไปแตะที่แนวต้าน
ค่ะ
สี่บาทสามสิบแปด นะครับ ผ่านได้ก็ดูที่บริเวณ สี่บาทหกสิบ นะครับ
ค่ะ
แนวรับก็ที่เดิมนะครับ สี่บาทยี่สิบ
อือฮึ
กับบริเวณ สี่บาทแปดตังค์ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ดูกลุ่มนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัวอื่นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยังคงแนะนำอยู่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ที่เฟกล่ะคะ
ตัว ที เอฟ อี ซี นะครับ จริงๆที่คุยกันไปในภาคเช้าเนี่ยนะครับ คือมันหลุดบริเวณแปดร้อยยี่สิบสอง ลงมาเนี่ยนะครับ
อืม
ก็สุ่มเสี่ยงที่จะไหลมาที่บริเวณ แปดร้อยสิบสี่ ที่เรามอง แล้วก็ แปดร้อยสิบ
ค่ะ
ก็มันลงมาเจอฐานที่บริเวณ แปดร้อยสิบสี่ พอดีนะครับ แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นเทรนด์โดยรวมเนี่ยนะครับ ก็ยังคงให้เป็นกรอบอยู่นะครับ ก็แนวรับอยู่ที่ แปดร้อยสี่ กับ แปดร้อยสิบ เหมือนเดิมนะครับต้านบนดูที่แปดร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ แปดร้อยสามสิบ
ค่ะ
นะครับ จริงๆ ตรงนี้ผมคิดว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่เฉยๆดีกว่าครับ
ค่ะ ทองคำกรอบเหมือนเดิมไหมคะ
ทองคำเหมือนเดิมนะครับ ก็แนวรับก็ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับ
อืม
ต้านบนอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ นะครับ อยู่ในกรอบนี้นะครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ พี่กรภัทรขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นในส่วน